ปึ๊บเฮ้ย โอ้โห เอาใหม่จักฮูโอ้โหจักรูสมาตรู สมากรัดกู้ตู้ฟูโอ้มันต้องอย่างนี้เซ่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Oat Survival นะฮะวันนี้นะพี่โอ๊ตจะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Escape the Cruise Ship Obby นะครับมี Obby ด้วยนะฮะ มันต้องมี Obby ทุก map ครับที่พี่โอ๊ตเล่นนะฮะแต่ว่าบาง map ก็ไม่มีก็ได้นะฮะ โอเคยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะว่าผมจะรอดจากด่านนี้ไปได้ไหมนะเดี๋ยวได้แป๊บนึงลืม Escape คือหลบหนีนะฮะ Cruise Ship ก็คือเรือครับ ก็คือรวมกันเป็นหลบหนีออกจากเรือนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยว่าจะรอดจากด่านนี้ไปได้ไหมนะครับหลบหนีออกจากเรือเนี่ยโอเคจะพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ไปกันเลย ก่อนแรกเลยนะก็หากันทางออกกันเลยนะ ทำลายกระจกไปได้ไหมนะไม่ได้ไม่ได้นี่คือ set point นะอ๋อนี่คือจุด set point เป็นอย่างนี้นะสีเขียวนะโอเคไปทางนี้เลยน่าจะประตูนะครับปึ๊บโอเค set point แล้ว ปึ๊บปึ๊บอุ้ยก็มีชาย อุ้ยอ้ายเนี่ยเลยเสียชีวิตก็มีชายกับ น่าจะเป็นแบบว่าพวกแบบเขาเรียกว่าไงพนักงานในเรือหรือว่าเป็นแขกบนเรือนะครับที่เสียชีวิตเนี่ย ต้องระมัดระวังนะครับน่ากลัวมากเลยนะครับอย่างThe Jack is one with the zombie let's go ไปกันเลย เดี๋ยวนะ คือน้องยังอ้ายอุ้ย เกิดความยากแล้วทุกคนอุ้ยขนาดอันแรกยังไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามีน้องไปได้ทุกคน เอ้ยอุ้ยแค่แบบไปใกล้ๆปุ๊บก็ทิ้งแก่ๆแล้วฮะ ยากนะอันนี้บอกเลยว่ายากมากอุ้ย เฮ้ยแต่ว่าน้องไปได้ทุกคนเราก็ต้องไปได้ใช่ไหม ว้าโดนข้างขวาก็ได้ ไอ้ท่อมันขึ้นสนิมนะทุกคนมันก็เลยยากนะที่จะโดดข้ามไปนะไม่ใช่ง่ายๆเลยปึ๊บปึ๊บเอ้ยโอ้มันต้องอาศัยเซนส์นะทุกคนเซนส์เท่านั้นนะสิ่งที่จะรอดจากด่านไปได้นะครับ ผมจะโชว์ให้ดูนะว่าเซนส์ทีเดียวต้องทีเดียวผ่านนะชึบชึบ What happened เอาดีๆละ ผมจะตั้งใจแล้วผมจะทำสมาธิรวบรวมสมาธิไปที่จุดศูนย์กลางแล้วไปที่ระหว่างขาระหว่างเอวและระหว่างหน้าและสายตากระโดดไปนี่ เป็นไงโอ้เต้นโชว์เป็นหนึ่งสเต็ปเต้นข้างน้องอ่ะกดท่าเต้นมันไงวะเนี่ยนี่เอาบ้างเอาบ้างอาจจะปะควาพี่ก็มีท่าเต้นอย่างนี้นะครับโอ้โหไปกันเลยเสียเวลาละ ก่อนที่จะหนีไม่รอดนะทุกคนอย่าลีลาเยอะทุกคน ปึ๊บโหอะไรวะเนี่ยน้ำดำมาตกลงไปที่ผมไม่อยากจะพูดถึงเลยนะว่าผมจะหายใจไม่ออกนะผม มันคือน้ำสารพิษเฮ้ย ทุกคนระวังพวกนี้คืออันตรายทุกคนซอมบี้บอกโอ้ยเกือบ สรุปหลบหนีจากอะไรวะเนี่ย หลบหนีจากเรือซอมบี้หรือเปล่า <laughs> หน้าเหมือนซอมบี้เลยทุกคนเฮ้ย เอามา sorry บันนะ เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบ ฮึบอ๋อที่ผ่านมาคือเมื่อกี้พี่แค่แบบอ่อนให้นะครับ พี่แค่แบบยังไม่ได้ใช้สมาธิขั้นสูงสุดนะ ปึ๊บเก set point เฮ้ยเหมือนพี่ลืม set point หรือเปล่าอ่ะ อ๋อไม่ลืมถ้าเกิดลืมงานเข้าต้องไปเดินใหม่ตั้งแต่แรกนะ เหนื่อยเลยอย่างนั้นนะ มาจุ๊บโอเค ทางไหนทางไหนทางนี้ ประตูทางนู้นเราก็ต้องไปทางนู้น ไอ้ set point ไปเลย ปึ๊บ ว้าย มันลำบาก ผมต้องไปเรียนวิชากระโดดสูงมาก กระโดดเตี้ยเหลือเกินชีวิต เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยได้ไงเนี่ย ผมว่าผมกระโดดสูงนะ ตายได้อย่างไรครับ อ้าวอีกแล้ว ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยทำไมน้องเขากระโดดสูงจังเรากระโดดเตี้ยเพราะเราตัวเตี้ยเฮ้ยเราตัวเตี้ยทุกคนจริงด้วยแต่ผมต้องไปเพิ่มความสูงนะ แต่ผมว่าผมความพยายามอยู่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นทุกคนใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มองข้างก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบอยู่ละ มันยากเย็นอะไรอย่างนี้วะเนี่ย แต่ว่ามองข้างก็ได้นะคน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเฮ้ยโอ้โห เอาใหม่ จักฮูฮูจักรูสมาตรู สมากรัดกู้ตู้ว้าวโอ้มันต้องอย่างนี้เซ่เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว งงงงงเยงงงเยงเยงเปลี่ยนเลยท่านะ โอ้บายบายดำคนง่วงว่า กึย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  กึยระหว่างนี้เราก็เต้นรอน้องไปในตัวนะฮะ โชว์สเต็ปลีลา dancing on the floor จักรู โอเคน้องมาแล้วก็ไปกันเลยเรามาไปเป็นครอบครัวก็ต้องปามาเป็นครอบครัวนะครับผม ปึ๊บครอบครัว survive นะ ทุกคนที่มาเล่นกับผมจะต้องวืดทุกคน โอ้ดูอินเด the giant zombie octopus ปลาหมึกสแมัชอะไรวะอ่านไม่ทันโคตรเร็วเลย จะปุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยหอยเหรอเป็ด เป็ดแล้วก็หอยแล้วก็เป็ดเป็ดแล้วก็หอยอ้ายโดนกินโดนปลาหมึกยักษ์กินนะครับ octopus แปลว่าปลาหมึกนะครับผม We have it and inside you young kids S I D I A D โอเค โอ้แปลว่าอะไรไม่รู้ <laughs> อ่านได้อย่างเดียวนะแปลไม่ได้ครับ Abyss Jellyfish พายุเอ้ย ตัวอะไรวะกระพุนหรือเปล่า jellyfish ไม่รู้เหมือนกันไม่แน่ใจนะครับผม jellyfish ครับถ้าเกิดผมผิดก็ช่วยแก้ใต้คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผม ตึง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  เฮ้ยอันนี้ก็คือเลเซอร์ทุกคนระวังระวัง เนี่ยมองข้างก็ได้โดดไปฟึบ งามไส้จริงๆ ไม่ผมจะต้องมาตายอะไรง่ายๆอย่างนี้ด้วย เฮ้ยเอ้ยเอาเร็ว โอ้ดูน้องเต้นลอยอะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคไปแล้วเต้นอะไรแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ยกระดูกเหรอ เฮ้ย โหต้องใช้วิชากระโดดสูงพอตัวนะ ชึบ นี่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 เป็นไง เป็นงาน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 เป็นการนะตอนนี้ กระดูกระวังร่วงไปนี่เป็นสีเหลืองๆผมไม่อยากจะพูดถึงเลยว่าจะเป็นยังไงเป็นขี้ข้างล่างเกือบ เอ้ย เกือบไม่ถึง ตึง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  ตึงตึงนี่ไง <laughs> อย่าประมาทน้องน้องเดินมาตามทางสิครับ จะเฮ้ยโอเค อย่า ตึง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 เหมือนน้องน้องเราจะหายไปนะฮะคนสองคน โอ้มาด่านนี้ต้องใช้ริวจิตสัมผัสแล้วนี่นี่นี่เอ้ยน้องเขารู้นี่ นี่นี่น้องคนนี้เขาใช้วิชาจิตสัมผัสทุกคนเห็นไหมเขารู้ ดูยังไงวะ <laughs> ต้องจิตสัมผัสรัวๆนะทุกคนมันถ้าเกิดดูตรงนี้นะครับ โอเคเยี่ยม เฮ้ย ตรงนี้โอ้ยไม่น้องเขาวิ่งเร็วจังเลยอ่ะ ผมจะวิ่งไปแบบจะเท่วิ่งแบบคนเท่นะทุกคนปึ๊บแป๊บนึงนะ เฮ้ยไม่ได้เอามางี้ เต้นวิ่งไปเต้นไปโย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 ฮู้ อะไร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  ไป We made it to the deck. Let's get to the emergency shipwreck. อย่างวะ <laughs> อะไรเนี่ย มันบอกเขาบอกว่าอ้านะฮะอะไรคืออ้าไม่รู้ ปึ๊บปึ๊บ คืบโอ้ยมีอื้อแล้วอะไรวะเนี่ยกระเป๋าเดินทาง จะบอก <laughs> อุ้ย เอาบ้างเอาบ้างอย่าไปยอมอย่าไปยอมห้ามยอมเด็ดขาด ว่าแต่น้องเขาหายกันไปหมดแล้วตอนนี้ไป My your step this octopus salam is deadly อะไรวะ deadly ความตายอะไรคือความตายทุกคน เราจะไม่ยอมตาย deadly เลย ดึงดึงดึงอะไรวะเนี่ยใครมาทำอะไรหกไว้ ดึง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 ไปทางไหนวะอ๋อเนี่ยน่าจะขึ้นมาตรงนี้ ว่ายน้ำไปได้ไหม อ้าวเฮ้ยกระโดดขึ้นอ๋อนี่จะมาทางนี้โถกระโดดขึ้นมาทำไมวะเนี่ยเรา ดึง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  ดึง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 บึ๊บ อันข้างหน้านั่นก็คือน่าจะเป็นเส้นชัยของเรานะครับ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับผม บันไดขึ้นทางไหนวะทางนี้ ใช่เปล่าใช่ดิ ปึ๊บอะไรวะเนี่ยต้องเหยียบนี่แล้วก็เดินไปเหรอเฮ้ยเอา ก็ตรงนี้นะเราไม่สามารถที่จะไปตรงจุดเส้นชัยตรงนั้นได้นะครับเนื่องจากมันบั๊กนะครับคือมันเดินมาไม่ได้นั่นเองนะเราก็ต้องมาตัดจบตรงนี้นะครับโอเคครับก็ผ่านไปแล้วนะครับกับด่านที่มีชื่อว่า Escape the Cruise Ship Obby นะฮะหลบหนีจากเรือครับผม โอเคยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะฮะพี่โอ๊ต Survivor นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย งงงงงงเยงงงเยงเยงเปลี่ยนเลยฮะ โอ้ bye bye ได้เป็นคนง่วงว่าจะกึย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  เฮ้ยระหว่างนี้เราก็เต้นรอน้องไปในตัวนะฮะ โชว์สเต็ปลีลา dancing on the floor จักรู